ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อป้านัทนะคะ อันชื่อนี้อยู่ที่อนุบาลออนไลน์ค่ะ ชื่อจริงๆก็คือณัฐนาค่อมสินค่ะ มาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ เออเป็น เอส แอล อี มา ปีนี้ครบปีที่สิบเก้าค่ะ จากคนที่เดินปกติสิบปีแรกก็เดินได้นะ ไปไหนมาไหนได้ปกติ พอเข้าปีที่สิบเอ็ด มาถึงปีที่เก้าเนี้ยก็เริ่ม ไม่มีแรง แล้วก็ ผ่านมาอีก ปีที่สิบสี่ สิบห้า ก็ ไปไหนไม่ได้ค่ะ ติดเตียงเลย นอนติดเตียงอยู่ห้าปี แล้วก็ ทำอะไรไม่ได้ มีแม่อายุเจ็ดสิบคอยประคับประคองตลอด จนกระทั่ง ปกติก็ เขาก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ นอนติดเตียงก็ทีวีก็ดูสารพัดอย่าง ก็มีเครื่องเอ่อ อำนวยความสะดวกทุกอย่างในห้องนั้น แล้วก็ หลานเขาก็เอามือถือมาให้เล่น เอ่อ อะไรนะคะ เกม เขาเรียกว่าเกมอนุบาล เกมปัญญาอ่อนนะของเด็กๆเขาว่างั้นนะคะ เราก็เล่นไปเล่นไป เลยไม่รู้มือมันไปปัดยังไง ไปเจอบอสสวย เออ ก็เลยไปจิ้มอะค่ะ ก็เลยจิ้มเฉยๆ อ่ะมันก็เด้งขึ้นมาว่านัทนา คุณสนใจเรียนออนไลน์ไหม เราก็บอก เฮ้ย คุณนอนติดเตียงจะทำอะไรได้ไหม ก็จิ้มไปเอาสมัครก็สมัครวะ ก็เลยสมัครค่ะ เสร็จแล้วเขาก็ส่งชื่อให้เราให้กับครูพี่เลี้ยง เขาให้เราเรียนอยู่หนึ่งเดือน ไอ้เราก็เรียนเรียนไป แล้วเขาก็บอกว่า เราก็ฟังนะ เขาบอกให้ไปฟังอะไรนะ เออบอสพูดอะไรเงี้ย เขาบอกว่าที่นี่ เป็นผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ เราก็บอกว่า เออเมล็ดพันธุ์อะไรมาปลูกที่นี่ก็จะงดงาม แล้วก็บอกว่า แล้วเมล็ดพันธุ์เน่าๆอย่างกูมันจะขึ้นไหมเนี่ย ก็เลยลองเอาตัวเองเข้ามา เปิดดิสค่ะ สองพันห้า เสร็จแล้ว เฮ้ย มันมันก็เข้าท่าดีนะ นี่ก็เลย บอกแม่แม่ยืมตังค์หน่อย สองพันห้า แม่บอก แล้วมึงติดเตียงเนี้ยมึงจะไปทำอะไรได้ แม่หนูต้องทำได้สิแม่ แม่บอกกูก็เล่นนี้มาเป็นหมดเป็นล้านแล้วกูก็ยังไม่ดีขึ้นเลย เออแม่ เขาบอกที่ดินที่นี่มันอุดมสมบูรณ์นะแม่ แม่ก็เลยยอมให้สอง สองหมื่นห้ามาเปิดซุปค่ะ เสร็จแล้ว ดิฉันก็บอกแม่ว่า แม่ หนูกินผลิตภัณฑ์เข้ามาเนี่ย เดือนที่หกแล้วนะ แม่รู้ว่าหนูดีขึ้นไหมบอกเออกูก็ว่ามึงดีขึ้น แม่ก็บอกอย่างนี้นะคะ แล้วแม่ก็เชื่อหนูไหม หนูจะเอาเมล็ดพันธุ์เน่าๆเม็ดๆนี้ มาให้มันเจริญเติบโตที่ดีไอคอนค่ะ แล้วพวกคุณล่ะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่งามกว่าดิฉัน มีความสามารถกว่าดิฉัน พวกคุณมาลดส่วนตัวได้ แล้วดิฉันนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์เน่าๆดิฉันให้สัญญาเลยค่ะ สิ้นปีนี้ดิฉันจะเอาเงินแสนมาให้ได้ค่ะ นั้น ดิฉันมางาน ไอ เอ นี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกดิฉันมีมือมีขาที่สาม ดิฉันบอกกับเพื่อนในห้องวันนั้นว่า ถ้าดิฉันมาครั้งที่สองดิฉันจะไม่ทิ้งไม้วันนี้ดิฉันทิ้งไม้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ พวกคุณณที่นี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่งดงาม ผืนที่นี้เป็นผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ ถ้ามันเป็นจริงอย่างนั้น ดิฉันคิดว่าเมล็ดพันธุ์ของพวกคุณน่าจะเจริญเติบโต ไวกว่าดิฉัน และดิฉันให้สัญญาเลยค่ะ ว่าดิฉันจะไม่ยอมแพ้พวกคุณ เมล็ดพันธุ์เน่าๆเมล็ดนี้ มันจะต้องโตกว่าพวกคุณให้ได้ภายในสิ้นปีนี้ค่ะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะ
ปกติ
ให้กับป้านัทค่ะ อันนี้คืออีกหนึ่งบุคคลนะคะที่เป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์เนาะ เดี๋ยวขอสักครู่นะคะ
โทษนะคะ ที่ยืนได้ทุกวันนี้เพราะกินคอลลาเจนกับดีแน็กสองตัวเท่านั้นค่ะ
โอเคขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ที่นี่นอกจากมีระบบที่สมบูรณ์แบบแล้วนะคะ สินค้า